เมื่อแฟนของคุณไม่ใช่แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปาฏิหาริย์ทางเทคโนโลยี ชีวิตของคุณวุ่นแน่งานนี้ คนส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบตอนเช้า และพิงกี้ไม่ใช่ข้อยกเว้น ฉันง่วงนอนจังเลย และฉันจำเป็นจะต้องเตรียมตัวให้เสร็จ <laughs> เธอทำให้ฉันตกใจหมดเลย นี่ก็คือแฟนของพิงกี้ และเขาไม่เหมือนคนอื่นๆ เควินเป็นหุ่นยนต์จริงๆ แต่เขาก็มีบางอย่างที่ยังเป็นมนุษย์อยู่
หืม
หุ่นยนต์ก็ต้องการดูดีเหมือนกัน และเขาก็ต้องการดมกลิ่นของน้ำหอม
หืม
อ๋อว้าว นี่มันเกินไปหน่อยนะ
หืม
ยังไงก็ตาม นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยม น้ำหอมปรับอากาศในรถ นายเป็นคล้ายๆกับรถเลยอะ ฉันคิดว่าหุ่นยนต์ดูมีความสุขดีนะ
Hey.
เยี่ยมมาก ได้เวลาทำอาหารเช้าแล้ว
Hmm.
เควินก็รอกินไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่อย่ามาเร่งเธอนักสิ ไปนั่งไป แล้วก็ไปรอซะ แบบนี้ พิงกี้ยังคงทำอาหารอยู่ และเควินก็กำลังสำรวจดูซ้อนซ่อม หืม เขาไม่ได้มีความอดทนสักเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความสุขกับการกินซ้อนส้อมเป็นอาหารเช้า เหลือเชื่อเลยแฮะ เควินมีฟันกรามเป็นหลัก และนี่ก็คืออาหารของเรา อือหือ เควินอิ่มซะแล้วเหรอ นายทำอะไรลงไปเนี่ย
Hmm.
นายอาจจะต้องเสียฟันของนายไปนะ ถ้าขืนยังทำตัวแบบนี้ นี่ กินอาหารธรรมดาธรรมดานี่ซะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเควินจะสนอกสนใจมีดมากกว่า โอ้ไม่นะ นายจะเอามันใส่เข้าไปในปากไม่ได้ เธอจำเป็นจะต้องอธิบายทุกๆอย่างเหมือนเขาเป็นเด็ก
หืม
ๆ อ๋อ ใช่ อาหาร ดันทิ้งซะงั้น นี่เขาทำงานผิดปกติหรือยังไงเนี่ย ฉันเหนื่อยมากเลยนะ กว่าจะทำอาหารให้นายกินเนี่ย โอ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ได้เวลาแต่งนงแต่งหน้าแล้วล่ะ จะต้องให้ความเอาใจใส่กับเส้นผมซะหน่อย โอ้โห มันต้องทำอะไรหลายๆอย่างเลยล่ะ
หืม
ฉันควรจะทำยังไงดี เควินมาโน่นแล้ว ฉันทำผมไม่ได้ ดูเหมือนว่าเควินจะมีทางออกให้นะ เขาก็ได้จัดการกับเส้นผมที่ไม่เชื่อฟังให้ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม่ มันตกรุ่นล้าสมัยมากเลยอะ พิงกี้ไม่ชอบเอาซะเลย เขาจะต้องทำมันใหม่ ก็ต้องแน่นอน ตัวเลือกทรงผมหมายเลขสอง ผมแกะสองข้างงั้นเหรอ
Hmm.
ฉันไม่ใช่เด็กๆเจ็ดขวบนะ พิงกี้ก็ไม่ชอบอีกแล้ว มันยากที่จะทำให้เควินอารมณ์เสีย เพราะเขามีหัวใจเป็นเหล็ก และยังมีมือที่ทำงานได้หลากหลายอย่าง มือนี้ช่วยทำให้ผมออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผลลัพธ์ออกมาเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญที่สุด พิงกี้ชอบมันสุดๆเลยล่ะ เดินป่าอย่างนั้นเหรอ เป็นความคิดที่ดีมากสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ คุณจะต้องจัดการกับเควิน
Hmm.
วิธีการเข้าถึงจิตใจของหุ่นยนต์ คือผ่านทางวงจรและซิปแค่เควิน มานี่สิ เร็วๆ การที่สามารถควบคุมอารมณ์แฟนของคุณได้
Hmm.
มันเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากๆ ก็ปล่อยให้เควินงงไป อืม จ้าจ้า สนุกมากจ้า งั้นเรามาลองอย่างอื่นกันดีกว่าเนาะ นี่คือซิปสำหรับการผจญภัย
Hmm.
ฉันละสงสัยจังเลยว่าตอนนี้เควินจะทำอะไรอยู่ ว้าว นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ เขาพร้อมแล้ว ว่าแต่ว่าเขาจะไปไหนน่ะ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าพิงกี้ไม่ชอบการผจญภัยแบบนี้เลย งั้นลองครั้งที่สอง แล้วมันก็ล้มเหลวอีกครั้ง มนุษย์อวกาศกับตาข่ายงั้นเหรอ นี่นายจะไปเดินป่าเพื่อจับผีเสื้อเนี่ยนะ แต่นายไปผจญภัยแบบนี้ไม่ได้ และนี่ก็คือสิ่งที่นายต้องการ ตอนนี้เควินดูเหมือนนักผจญภัยตัวจริงเสียงจริงแล้วล่ะ นายไปได้ทุกๆที่ในโลกแล้วด้วยชุดแบบนี้ แต่อย่าคิดอะไรเกินเลยไป มันดีกว่าที่จะไปผจญภัยด้วยรถยนต์ ทุกๆอย่างก็ดูน่าจะไปด้วยสวยนะ แต่กุญแจรถด้านมาหายซะงั้น
Hmm.
เควินก็ได้ใช้นิ้วของเขาแทนกุญแจ สัญญาณการขโมยก็ได้ดังขึ้น และแล้วประตูก็เปิดออก เขาช่วยได้มากจริงๆ และกุญแจก็อยู่ตรงนี้ พิงกี้ทิ้งมันไว้ในรถงั้นหรือ แต่รถสตาร์ทไม่ติด
Aw.
ดูเหมือนว่าแบตเตอรี่จะหมดแฮะ เราจำเป็นจะต้องให้เควินช่วยแล้วล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาจัดการกับการทำงานเป็นยังไงบ้าง ชาร์จไฟฟ้าให้กับแบตเตอรี่ รถกลับมาใช้งานได้แล้ว ว้าว ทำได้ดีมากเควิน ที่นี่ก็ขับรถให้สนุกสนานกันได้แล้วล่ะ เพลงมา แต่เควินกลับเศร้ากับอะไรบางอย่าง ไม่นะ เขาจะต้อง reboot ตัวเองหน่อยแล้วล่ะ ไม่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  มีอะไรผิดปกติกับรถเหรอ มันดันมาดับกลางถนนซะงั้น ใช่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องเข็นรถไปจนสุดสายทาง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหน้าที่ของเควินเนาะ และเขาก็ทำมันได้ดีมากๆเลยด้วย และในท้ายที่สุดแล้ว เราก็มาถึงป่า ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการตั้งแคมป์ มันชักจะเริ่มหนาวแล้วสิ เราจำเป็นจะต้องก่อกองไฟ เควิน เริ่มลงมือเลย แต่ว่าก่อนอื่น คุณจะต้องเก็บหินมา จะต้องใช้หินหลายๆก้อนหน่อย ที่สำหรับจุดไฟพร้อมแล้ว พิงกี้ก็ได้ไปเก็บฟืนมา กิ่งไม้นี่มันยาวเกินไป คุณจะต้องหักให้มันสั้นลงแล้วล่ะ เควินใช้ฟันของเขาหักมันได้ เขาเหมือนเป็นเลื่อยเลยอะ ดูเหมือนว่าตัวบีเวอร์จะมีคู่แข่งซะแล้วสิ เราจะจุดไฟได้ยังไงอ่ะ ฉันดันลืมเอาไม้ขีดมาดิ
Hmm.
ทำไมจะต้องกังวลกับเรื่องอะไรแบบนั้นด้วยแล้ว เมื่อคุณมีแฟนหนุ่มเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์อยู่แล้วนี่ เขาเป็นเหมือนมีดสวิตอาร์มี่ หลังจากทำงานมาอย่างหนักหน่วง ฉันเริ่มหิวน้ำแล้วสิ ฉันอยากจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆน่ะ เควินพร้อมจะช่วยอยู่ตรงนี้แล้ว เขามีพร้อมตู้เย็นอยู่ในตัว
Hmm.
นี่คือน้ำอัดลมสำหรับพิงกี้ อื้อหือ perfect ที่สุด ฉันคิดว่าเควินกำลังทำอะไรบางอย่างอีกแล้วนะ ว้าว น่าสนใจดีนี่ อ๋อ เขากำลังมองหาต้นไม้ที่เหมาะๆ สลับฟันเป็นโหมดเลื่อย ว้าว เป็นท่อนไม้ที่ใหญ่มากๆ ว่าแต่เขาแท้มันได้ยังไงกันเนี่ย เขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ เขาทำเก้าอี้ไว้นั่งสบายๆข้างๆกองไฟ น่ารักจัง ฉันเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ เควิน หิวจนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย เปิดโหมดอาหาร
Hmm.
นี่ นายจะไปไหนน่ะ นายนายหมายความว่ายังไง ออกออกล่างั้นหรือ มา เรามาสแกนป่านี้กัน ฉันเจอเป้าหมายแล้ว ล็อกเป้าและเตรียมยิง กระต่าย นั่นเป็นตัวเลือกที่ยอดมากสำหรับอาหารเย็น พิงกี้ ฉันเอาอาหารมาให้เธอ
Hmm.
นี่นายบ้าหรือเปล่า นั่นมันกระต่ายมีชีวิตจริงๆนะ นายไม่รู้สึกเสียใจกับมันเลยหรือ ใช่สิ นายมันไม่มีหัวใจนี่
Mhm.
ฉันเอาไส้กรอกมาน่ะ ฉันก็แค่ต้องย่างมันเอง ใช่ แบบนั้นแหละ เราไม่จำเป็นจะต้องไปทรมานสัตว์ที่น่าสงสารหรอกเนาะ เป็นกระต่ายที่น่ารักมากๆเลย นายจะกินเจ้าตัวเล็กที่น่ารักแบบนี้ลงได้ยังไงกัน มีสิ่งที่แย่กว่าสิ่งหนึ่งของการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มียุงยั่วแยะเต็มไปหมด เอ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันกัดฉันน่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะไล่แมลงพวกนี้ไปให้หมด เราจะต้องใช้ยากันยุง
Mhm.
เอาใส่ลงในตัวเควิน เปิดโหมดให้ความร้อน มันได้ผล อ่า เราจะต้องปรับอุณหภูมิไล่ยุงซะหน่อย ถ้ายังขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะ พื้นที่แถวๆนี้จะไม่เหลือแมลงสักตัวเดียว ที่นี่มันใหญ่มากๆ ฉันละสงสัยจังเลยว่าเราจะไปถูกทางกันไหม
Hmm.
เราจำเป็นจะต้องใช้เข็มทิศ
Hmm.
มันใช้ไม่ได้อะ แต่มีทางเลือกอื่นที่น่าเชื่อถือกว่า แต่มันก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกัน อ่ะฉันเข้าใจแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพราะเสาวิทยุ รีบูต เยี่ยมมากปะปะเราไปกันต่อเถอะ คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนหนุ่มที่เป็นหุ่นยนต์ของเราไหม คุณอยากจะพบหุ่นยนต์ตัวจริงๆบ้างไหมเอ่ย บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับหุ่นยนต์บนช่องตุ้มตุ้มชลักยังไงล่ะ